สวัสดีในวันที่ โอ้โห ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสนะครับ ลมเย็นโชยมาตลอดนะครับ โอ้โห สายลมพัดเบาๆ อากาศเย็นสบายนะครับ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาหน่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับมันเลือดนก หรือว่าบางพื้นที่เรียกมันหอม หรือว่ามันหัวช้าง มันเท้าช้างนะครับ พูดถึงเรื่องของวงจรชีวิตเขาแล้วกันเนาะ พอดีมีบางท่านนะครับ คอมเมนต์มาว่า เอ่อ <laughs> เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าวงจรชีวิตมันเป็นเช่นไรเนาะ พอดีมีบางท่านนะครับ คอมเมนต์มาว่า เอ่อ ที่โซนบ้าน บ้านเขาเนี่ย มันชนิดนี้มันไม่เป็นปีที่หนึ่ง ปีที่สอง อะไรประมาณนี้แหละ เขาบอกว่ามันตาย ถึงฤดูแล้งมันก็ตาย ปีถัดมา มันแตกหน่อใหม่ หัวเก่ามันจะเน่า จริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ในคลิปที่ผมเคยบอกไว้ว่า อาจจะเข้าใจไม่ตรงกันเนาะ อันนี้เง่ามันนะครับ หัว หัวของมัน มันเลือดนก อีกหัวหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ง้าง ง้างดินขึ้นมาเลย คือมันที่ผมปลูกเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ปีแรกมันจะประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ได้โตมาก คือไม่ได้ขุดทุกปีนะครับ มันที่นี่ ผมปลูกไปจากชิ้นส่วนของมันขนาดเท่ากำปั้นนะครับ ก็เอาจากหัวใหญ่ๆบ้าง บางทีก็เอาจากหัวอากาศนะ หัวอากาศจะขนาดลูกมะนาวประมาณนี้นะครับ ถ้าภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าหำมันนั่นแหละ มันจะเกิดตามเถานะครับ ก็มันก็ไม่ได้มีเยอะมากนะครับ แต่ แต่ถ้าเถาไหนใหญ่ๆ เง่าไหนแบบ อ่า มันเคยมีที่สวนผมเง่าแบบสามปีอย่างเงี้ยไม่ได้ขุดสักทีนะครับ เถามันใหญ่มากแล้วเก็บหัวอากาศได้เป็นร้อยเลย ก็ใช้อย่างนั้นปลูกก็ได้ แต่ที่สวนผมก็ใช้ทั้งสองแบบนะครับ ใช้ทั้งหัวมาผ่าแล้วก็ไปปลูก คือปลูกปีแรกเนี่ยจากเง่าพันธุ์เท่ากำปั้นนะครับ เนี่ยมันก็จะได้ประมาณเนี่ย ผมว่าไซส์บางเง่าก็ได้ถึงสามกิโลสี่กิโลอยู่นะ บางเง่าก็ได้ประมาณกิโลกว่าๆ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ พอถึงฤดูแล้งแบบนี้นะครับ เถาเขาจะตายนะครับ นี่เห็นไหม เถาเขาจะตายแบบนี้นะครับ นี่วงจรชีวิตเขานะครับ เถาเขาจะตายแบบนี้ นะก่อนที่เถาจะตายในหัวเขาก็จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะครับ สะสมแป้ง ถ้าเราไปขุดฤดูฝนเนี่ย หัวมันก็จะมีขนาดยังไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ อ๋อ นี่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  อ่ะ ถ้าไปขุดฤดูฝนหัวจะยังไม่ใหญ่มาก แล้วก็จะไม่ค่อยมีแป้งนะครับ พอเอาไปต้มทำของหวานมันก็จะไม่ ไม่มีความ ความ ความเป็นแป้งอ่ะ แต่ถ้าเข้าฤดูแล้งแบบนี้ อ่ะ หัวเขาจะสะสมอาหาร แล้วก็มีแป้งนะครับ และทีนี้ไอ้ผม ผมให้ดูนี่ก่อน นี่คือหัวอากาศของเขานะครับ ติดกับเถาเขา มัน ร่วงหล่นลงมา ไอ้หัวหัวแบบนี้ก็ผมจะเอาไปปลูกตามต้นไม้ต้นอื่นได้เลย แต่หัวเล็กนะครับ อ่ะพอถึงฤดูแล้งนะเอาพูดกันต่อนะครับ วงจรชีวิตเขาเถาตายแบบนี้อ่าหัวโตขึ้นสะสมแป้งเป็นแป้งเอาไปทำเป็นของหวานได้ พอถึงฤดูฝนปีหน้านะครับไอเราไม่ได้ขุดออกนะครับ หัวนี้ หัวนี้จะทำหน้าที่อะไรครับ ที่แป้งที่เขาสะสมพลังงานไว้ก็คือ แทงยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ไอ้พลังงานอยู่ในหัวนี่แหละ มันเป็นตัวให้ยอดใหม่นะครับ ยอดมันจะใหญ่ขึ้น เถาจะใหญ่ขึ้นจากเถาเท่านี้นะครับ ที่สวนผมใหญ่ๆก็เท่าหูนิ้วชี้เลยนะ เถาใหญ่ขึ้น ระบบรากเขาก็หากินได้เก่งขึ้นนะครับ เพราะเง่าเขาใหญ่ หัวเขาใหญ่นะครับ พลังงานเขาเก็บสะสมไว้ในนี้เยอะ ยอดนี่ก็จะเลื้อยขึ้นไป แตกยอดแตกใบได้เยอะนะครับ เลื้อยขึ้นไปยันนู่นแหละ ยอดไม้นะครับ ก็ด้วยว่าพลังงานเขาเยอะ เขาก็แตกเถาได้ใหญ่ขึ้นนะครับ คือเถาใหญ่ๆสุดๆของมันของมันชนิดนี้ก็ประมาณนิ้วชี้นะครับ เท่าเท่าเท่าที่เห็นเนาะ นิ้วชี้เท่าหัวแม่มือ แล้วทีนี้หัวเดิมเนี่ยก็จะแห้งลงไปนะครับ ยุบนะครับ เพราะว่าโดนใช้พลังงานหมด อ่า โดนใช้พลังงานหมด โดนใช้พลังงานหมด ทีนี้ก็สะสมแป้งใหม่อีกรอบ มันก็จะเริ่มสร้างหัวใหม่นะครับ รอบนี้จะไม่ได้สร้างหัวเดียวนะครับ คือเง่าหนึ่งมันมีหลายหลายหัวนะครับ คือหัวมันเชื่อมๆกันนั่นแหละ มันแตกออกเป็นหลายเง่านะครับ พอเข้าปีที่สองเนี่ย โอ้โห มันจะหัวมันจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ พอถึงฤดูที่เถาของเขาตายลงอีกปีถัดไปนะครับ เง่านี้จะใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะมันชนิดนี้เนี่ยมันใหญ่ได้ถึงแบบที่สวนผมเคยน่าน่าจะได้เง่าเดียวแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเลยนะครับ คือใส่เข่งได้สองเข่งก็นึกดูเอาแล้วครับ <laughs> เข่งได้สองเข่งแล้วแบบมันมันหนักมากอะ่ะ ยิ่งถ้าเป็นปีที่สามนะครับโหเง่ามันก็ขยายใหญ่ขึ้นอีกนะครับ เพราะมันเป็นแง่งหลายแง่งนะครับ เง่าหนึ่งเนี่ยขุดออกมาบางทีนะห้าหกแง่งนะครับ แง่งหนึ่งเนี่ยหนักเป็นสิบกิโลนะครับ มันเหมือนหวีกล้วยเลย หวีต้นกล้วยเลย <laughs> เป็นแง่งเป็นแง่งเลยนะครับ อ่ะ กระบวนการวงจรเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ขุดปีนี้ อ่า อย่างปีหน้าของผมนะเดี๋ยวผมจะกลับมาถ่ายเง่านี้ให้ดูอีกนะครับ ว่าเง่าเง่าปีนี้มันประมาณนี้แหละ อาจจะประมาณสักกิโลสองกิโลมั้งเง่านี้ แต่ปีหน้าเนี่ยโอ้โหผมว่าค่อนข้างมั่นใจว่าขึ้นสิบกิโล บางเง่าก็จะยี่สิบกิโลขึ้นไปนะครับ มันใหญ่ขึ้นเนาะ แต่ว่าหัวที่เราเห็นอยู่นี่ มันจะแห้งแล้วก็ยุบลงก็เหมือนเหมือนท่านที่มาคอมเมนต์ว่านั่นแหละ ถึงฤดูกาลมันเน่านะหัวนี่แล้วก็แตกยอดใหม่ก็ใช่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เน่าทิ้งเนาะ พอถึงฤดูกาลใหม่มันก็จะสะสมหัว สะสมแป้งสร้างหัวใหม่ ซึ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ อ่ะวงจรชีวิตมันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ขุดปีสองปีเนี่ยโอ้โหสองปีสามปีนะครับหัวใหญ่มาก เท่าที่เห็นเท่าที่สวนผมก็มีแบบ สามสี่ ปีเนาะเมื่อก่อน สามสี่ ปีนะครับ กลับมาดูเดี๋ยวโอ้โหเง่าอย่างใหญ่เลย แล้วมันก็จะเกิดกระจายไปเต็มพื้นเลยนะไอ้จุดจุดโซนนั้นเมื่อก่อน โอ้โหมันมันเพราะไอ้นี่แหละเพราะไอ้หัวอากาศนะครับหัวอากาศเขาหล่นไปถึงไหนเขาก็จะเกิดเอง เนี่ยผมคิดว่ามันพวกนี้เนี่ย เมื่อเราปลูกได้จำนวนในระดับหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย มันสามารถกระจายพันธุ์ไปได้เองเลยนะ ไอตัวหัวอากาศมันหรือหำมันเนี่ย ร่วงหล่นถึงไหนเดี๋ยวมันก็ค่อยเกิดไปเนาะ ปลูกครั้งเดียวยาวๆเหมือนกัน เง่ามันก็ใหญ่ขึ้นเวลาขุดไปกินแล้วก็ไม่ต้องเอาไปทุกแง่งเนาะเหลือแง่งเง่าเล็กๆไว้ปลูกไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับคงไม่ไม่ได้ไม่ได้มีแบ่งขายแล้วนะครับก็สำหรับที่สวนผมก็หมดแล้วนะครับในในส่วนที่แบ่งแบ่งขายไป ก็ตัวเองก็ต้องเก็บไว้ขยายพันธุ์เพิ่มนะครับปีหน้าอ่ะฤดู เดี๋ยวจะเข้าฤดูฝนเราผมก็ต้องจะต้องขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆนะครับของผมก็ปีละร้อยบ้างสองสามร้อยบ้างขยายไปเรื่อยนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาพูดคุยแล้วก็ดูวงจรเนาะวงจรชีวิตของ มันเลือดนก หรือว่ามัน หอมหรือว่ามันหัวช้างมันเท้าช้างนะครับ สีม่วงๆนี่แหละมันตัวนี้เห็นไหมครับ ด้านในมันมันสีม่วง ไปแล้วนะครับ